อาการแบบนี้คือว่าหมุนฟรีได้นะครับหมุนฟรีได้ เนี่ยตัวนี้มันเสียนะครับนี่ตัวฟรี ฟรีจักรยานตัวนี้เสีย เราก็จะได้ทำการเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะเสียแล้วมันจะปั่นไม่ไปนะครับ นี่เวลาปั่นแล้วล้อไม่หมุน ตัวนี้เสียนะครับ เราจะต้องถอดล้อออกมาเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันหมุนไม่ได้นะครับเราต้องทำการเชื่อมนะครับเชื่อมเสร็จแล้วให้มันล็อกติด แล้วก็ค่อยหมุนได้นะครับไม่งั้นมันหมุนไม่ออก เชื่อมติดเลย นี่ครับพอเชื่อมติดแล้วเรา เราถึงจะหมุนออกได้นะครับ อันนี้จะเป็นเกลียวเกลียวขวาเกลียวปกติ แล้วก็หมุนออกด้านซ้ายนะครับ เอาละ อืม แน่น หยดน้ำมันหน่อย อืม เอาแล้ว อืม <coughs> สองเรียบร้อย สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเชื่อมตรงนี้นะครับเชื่อมติดไว้มันถึงจะล็อกให้ตัวนี้ขันออกได้ถ้าเราไม่เชื่อมเนี่ยมันขันออกไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ของใหม่ ของใหม่เดี๋ยวเราจะเชื่อมแท็กตรงนี้ไว้นะครับ เชื่อมแท็กตรงนี้ เชื่อมแท็กสองฝั่งเลยฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ที่เราต้องเชื่อมก็เพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อมเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเวลาที่เราปั่นถอยหลังเนี่ยฝาครอบตัวนี้มันจะหลุดนะครับ ฝาครอบตัวนี้มันจะสามารถหมุนได้เราเชื่อม เชื่อมแท็กไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ฝาครอบมันหลุดออกมานะครับ สำคัญเลยทีเดียวนะครับ นี่เราจะเชื่อมแท็กไว้ก่อนเชื่อมไว้นิดเดียว หนึ่ง พอแค่นี้พอนะครับเชื่อมล็อกไว้ไม่ให้ฝาฝาปิดเนี่ยมันหลุดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากที่เราเชื่อมปิดแล้วนะครับมันก็จะล็อกฝาปิดตัวนี้ไม่ให้มันหลุดออก แล้วเราก็ทาน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยเปลี่ยนง่ายๆนะครับสำหรับฟรีจักรยาน อ่า ตืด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  โอเค อืม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนฟรีจักรยานแบบง่ายๆนะครับ